บทที่280เด็กคนนี้เหมือนพ่อหรือเหมือนแม่มากกว่า เข้าใจแล้วหญิงหญิงหลี่ควายเอียนย่อเท้าของเขาเอนตัวไปข้างเธอและขยับมุมของไฟฉายเล็กน้อยจนกระทั่งรูรับแสงของไฟฉายอยู่ที่ตำแหน่งที่เธอพูด การปรับแต่งโดยรวมของดร.ซี่ชี้ให้เห็นทิศทางที่เป็นไปได้ของสายเสียงสำหรับเขา รูม่านตาของซ่งซูหลินได้รับการแก้ไขและทันใดนั้นหัวของท่อดูดก็เจาะทะลุด้วยความเร็วที่เร็วขึ้นและยืดเข้าด้านในหลี่ควายเอียนและหลินเฮาเฝ้าดูดวงตาของพวกเขาแทบจะหลุดออกมาผู้ชายคนนี้เขาสุ่มสี่สุ่มห้าสอดท่อเข้าไปในหลอดลมของเด็กหรือเปล่า ควรจะเป็นเช่นนั้นการหายไปของการมองเห็นบ่งชี้ว่าหัวของท่อได้เข้าไปในช่องบางอย่างในร่างกายมนุษย์ ส่วนว่าจะเข้าหลอดลมหรือหลอดอาหารต่อไปซ่งซูหลินเพียงแต่รักษาตำแหน่งกลวงของท่อดูดด้วยมือเดียว ส่วนอีกมือหนึ่งก็จับกระบอกฉีดยาให้แน่นแล้วปล่อยเพื่อดึงคันโยกของเข็มฉีดยากลับ ในท่อดูดค่อยๆเห็นของเหลวสีเหลืองขุ่นที่ลอยขึ้นมาอย่างยากลำบากจากนั้นจึงเข้าไปในกระบอกฉีดยา หลินเฮาและหลี่ควายเอียนตกใจมากจนพูดไม่ออก ความสามารถที่ยอดเยี่ยมในไปตู้นี้คือวัวตัวผู้ยิ่งไปกว่านั้นเขาและซี่ร่วมมือกันเกือบสมบูรณ์แบบ เห็นได้ชัดว่าเขาและซี่ไม่ได้อยู่ชั้นเรียนเดียวกันเขาจะรู้จักซี่ดีขึ้นได้อย่างไร ทั้งสองกลายเป็นสีดำในเวลาเดียวกัน ในที่สุดเด็กที่กำลังดูดของเหลวจากหลอดลมก็ส่งเสียงในลำคอในที่สุดหลินเฮาวางมือของเขาบนรูจมูกเล็กๆของเด็กอย่างระมัดระวัง และรู้สึกถึงลมหายใจที่หายใจออกของเด็กแม้ว่าในตอนแรกมันจะอ่อนแอแต่มันก็เป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่ หลายคนที่อยู่รอบตัวเด็กเพื่อช่วยเหลือพวกเขารู้สึกสะเทือนใจมากจนอยากจะร้องไห้ก่อน มีเสียงวิ่งหนีตรงบันได มีคนขึ้นมาชั้นบน เปิดประตูเร็ว หวงจื้อเหลยตะโกนออกไปที่ประตู วางไฟฉายทิ้งไปหลี่ชีอันรีบไปที่ประตูเพื่อเปิดประตูให้พี่หวงโดยคิดว่าพี่หวงเพิ่งมาเขาไปอยู่ที่ไหน ทันทีที่ประตูเปิดขึ้นพี่ใหญ่หวงไม่ใช่คนเดียวที่ยืนอยู่ที่ประตูเมื่อเห็นใบหน้าหุ่นยนต์ของฟู่ซินเอียงหลี่ควายเอียนก็ตัวสั่นด้วยความตกใจ หลีกทางก่อน หวงจื้อเหลยรีบผลักน้องชายที่ตกตะลึงออกไปอย่างรวดเร็วถือชุดปฐมพยาบาลพร้อมถุงเลือดในมือแล้วเดินเข้าไปในบ้านเขาหันหลังแล้ววิ่งไปที่ห้องของหลี่เสี่ยวปิงก่อน ปรากฏว่าหวงจื้อเหลยนำเลือดที่พยาบาลดึงมาจากผู้ป่วยแล้ววิ่งกลับไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปที่ธนาคารเลือดเพื่อทำการตรวจเลือด เนื่องจากเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลของเขาเองที่เปิดช่องสีเขียวพิเศษจึงเตรียมเลือดได้ภายใน 15-20 นาที เมื่อกลับมาถึงโรงพยาบาลจะโทรแจ้งหน่วยงานอื่นให้มาสนับสนุน รับการแจ้งเตือนที่รุนแรงว่าเป็นฟู่ซินเอียงแทนที่จะเป็นแพทย์ประจำแผนกคลอดบุตร บังเอิญว่าการช่วยเหลือในวอร์ดสิ้นสุดลงหลังจากที่หวงจื้อเลยบอกว่าเด็กจะอยู่ในสภาพวิกฤตเมื่อเขาออกมาฟู่ซินเอียงก็หยิบหูฟังและวิ่งไปช่วยเหลือหวงต้าเซี่ย นักทารกแรกเกิดไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาล ดังนั้นเขาจึงเป็นเพียงคนแรกที่อยู่นอกหัวใจของเขาเท่านั้น หวงจื้อเหลยเข้าไปในห้องเพื่อช่วยผู้ใหญ่ มีแพทย์หลายคนคอยช่วยเหลือผู้ใหญ่อยู่ในห้องฟู่ซินเอียงไม่ได้ติดตามเขาทันทีเพราะเขาจำได้ว่าหวงจื้อเหลยบอกว่ามีเด็ก หลังจากเข้าบ้านแล้วให้ปิดประตูทางเดินเพื่อป้องกันไม่ให้ลมเข้ามาในบ้านเขาจ้องมองอย่างเฉียบแหลม จับจ้องไปที่คนหนุ่มสาวสองสามคนในห้องนั่งเล่นอย่างรวดเร็วและล้อมรอบเด็กไว้แล้วเดินก้าวเข้าไป ลีควายเอียนเดินตามไปข้างหลังเขาอย่างสันเทาถือแว่นตาและดวงตาของเขากระตุกอย่างประหม่า พยายามขยิบตาให้ซี่หวันหญิงและคนอื่นๆเป็นผลให้ทุกคนใส่ใจเด็กและไม่พบคำใบ้ในดวงตาเล็กๆของเขา มันจบลงแล้ว หุ่นยนต์ที่อยู่ข้างหน้าดูเหมือนจะสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆและหางตาของเขาก็จ้องมองมาที่ทารก การจ้องมองที่เย็นชาและจางๆของหุ่นยนต์ฟู่ดูเหมือนจะป้องกันไม่ให้เขาเตือนผู้อื่น ลีควายเอียนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องสัมผัสหัวใจของเขาด้วยการขมวดคิ้วยืนอยู่ข้างๆไม่กล้าพูดอะไร เมื่อมีหูฟังอยู่ในมือฟู่ซินเอียงก็เหลือบมองที่เกิดเหตุอย่างสงบมีความเงียบอันเข้มงวดระหว่างคิ้วของเขาอยู่เสมอ เขาเหมือนหุ่นยนต์จริงๆดูเหมือนว่าเขาจะมีสมองทำงานเหมือนโปรแกรมเท่านั้นและเขาจะไม่ส่งการเคลื่อนไหวทางอารมณ์ใดๆออกไปเพื่อพิสูจน์ว่าเขาเป็นคน ตะโกนอย่างกังวลว่าเขามาทำอะไรที่นี่ การแพทย์ไม่ใช่การแสดงบนเวทีเว้นแต่สถานการณ์ในที่เกิดเหตุวิกฤตและทุกคนตื่นตระหนกและต้องการใครสักคนมาสั่งการและให้กำลังใจผู้คน ใครมาก็คนคนเดียวกันการพูดและการแทรกแซงจะขัดขวางขั้นตอนการปฐมพยาบาลในแนวทางที่ถูกต้องและก่อให้เกิดผลเสียตามมาเท่านั้น ยิ่งชายหัวหน้าใหญ่มีเทคนิคมากเท่าไรเขาก็ยิ่งชอบที่จะได้รับคำชมจากดวงดาวไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม เป็นการดีที่สุดที่จะเงียบและพูดคุยเกี่ยวกับเทคโนโลยีเท่านั้นและดำเนินการในเวลาที่สถานการณ์ต้องการ ฉากนั้นเงียบความเงียบของครูหมายความว่าสถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุม หนุ่มๆพวกนี้สบายดีนะเต้ากวงแวบผ่านดวงตาของฟู่ซินเอียง วิธีการทำขึ้นอยู่กับรายละเอียด เด็กแรกเกิดกลัวความเย็นมากที่สุดและศูนย์ควบคุมอุณหภูมิของทารกแรกเกิดยังไม่ได้รับการพัฒนาอย่างดี คุณลักษณะแรกของโต๊ะช่วยเหลือทารกแรกเกิดคือตู้อบความอบอุ่นสำคัญเกินกว่าจะช่วยเด็กๆได้ เงื่อนไขการกู้ภัยที่ไม่มีอยู่ในที่เกิดเหตุสามารถทำได้โดยแพทย์เองและใช้เครื่องมือที่มีอยู่ให้มากที่สุด ด้วยเหตุนี้จึงเหมาะสมที่จะเลือกโต๊ะรับประทานอาหารเป็นโต๊ะช่วยเหลือใกล้กับหม้อน้ำมากที่สุดและดวงอาทิตย์ดวงเล็กที่อยู่ด้านข้างก็เล็งไปที่เด็ก ด้านล่างเด็กมีผ้าห่มหนาๆ ความจริงที่ว่าแพทย์รุ่นเยาว์หลายคนสามารถทำรายละเอียดเหล่านี้ในสถานการณ์การปฐมพยาบาลที่ตื่นตระหนกเช่นนี้ แสดงให้เห็นอย่างเต็มที่ว่าห่วงของพวกเขาไม่ยุ่งวุ่นวายและการคิดอย่างมีเหตุผลของพวกเขาก็หมุนไปตามปกติ ในฐานะคนอยู่ครูก็ทำได้แต่ก็เหมือนกันอาจจะไม่ระวังเท่าไหร่ เขาไม่ได้สังเกตเห็นว่าหมอหนุ่มของเขาหลายคนมุ่งความสนใจไปที่เด็กๆมากครูคนไหนจะประทับใจกับฉากนี้ รู้สึกว่าการหายใจของเด็กฟื้นตัวหลินเฮาหายใจอย่างโล่งอกแทนเด็ก มือของซี่หวันหญิงสัมผัสส่วนปลายของเด็กอย่างระมัดระวังผ่านผิวหนังหน้าอกและสัมผัสได้ถึงการเต้นของหัวใจของเด็ก ในที่สุดอัตราการเต้นของหัวใจของเด็กก็ถูกดึงขึ้นจากอัตราการเต้นของหัวใจที่ต่ำในช่วงอายุ 50 ปีซึ่งใกล้จะตาย ตามที่คาดไว้ทางเดินหายใจถูกปิดกั้น การฟื้นตัวของอัตราการเต้นของหัวใจคุณสามารถหยุดกดหัวใจได้ ก่อนที่จะกลับมาใช้หน้ากากช่วยหายใจสำหรับเด็กต่อวิธีที่ดีที่สุดคือกำจัดสิ่งอุดตันออกจากทางเดินหายใจให้ได้มากที่สุด เธอต้องไม่ใช่คนเดียวที่มีความคิดนี้เขาหันศีรษะและสบตากับด็อกเตอร์ซ่งอีกครั้งจากนั้นซี่หวันหญิงก็ปรับการทำงานของมือทั้งสองข้าง มือซ้ายประคองหลังเด็กจะเอียงตัวเด็กไปด้านข้างเพื่อช่วยให้ของเหลวไหลออกจากคอของเด็ก มือขวาประคองร่างเล็กที่ลาดเอียงของเด็กไว้อย่างแน่นหนาและแผ่นนิ้วซ้ายที่ว่างอยู่จะตบหลังเด็กเบาๆทารกที่ถูกเธอตบหลังดูเหมือนจะรู้สึกสบายตัวกล้ามเนื้อหลังดูเหมือนจะเคลื่อนไหวไปพร้อมกับนิ้วของเธอและลำคอเล็กๆก็ส่งเสียงไอ เมื่อคว้าโอกาสนี้ซ่งซูหลินก็ส่งเสียงกลับและดึงลูกสูบของกระบอกฉีดยาไปจนสุดเพื่อดูดเมือกให้ได้มากที่สุด จากนั้นจึงดึงท่อดูดออกอย่างรวดเร็ว สแนปแล้ว เสียงที่กระทันหันนี้ทำให้ทุกคนตกใจใครตบโต๊ะ ว้าว คือเด็กที่กำลังร้อง ตอนนี้ซี่หวันหญิงและคนอื่นๆได้ปรับส่วนโค้งสะท้อนของพวกเขาแล้วและพวกเขาก็พบแหล่งที่มาของเสียงอย่างรวดเร็ว เด็กน้อยยกเท้าเล็กๆทั้งสองขึ้นด้วยความเสียใจเห็นได้ชัดว่ามีคนตบฝ่าเท้าของเด็ก ซี่หวันหญิงหันศีรษะของเธอและเห็นคนที่ยืนอยู่ระหว่างเธอกับด็อกเตอร์ซ่งรูม่านตาของเธอหดตัวลงหลังจากแช่แข็ง คุณฟู่ เป็นเรื่องยากที่จะเห็นดวงตาที่หวาดกลัวของเธอและลำคอของฟู่ซินเอียงก็เปิดออกเล็กน้อย เอาล่ะ หุ่นยนต์มาเมื่อไหร่หลินเฮาก็ตกใจไม่แพ้กันและถามหลี่ควายเอียนที่ยืนอยู่แถวหลังด้วยสายตาของเขา นักเรียนหลี่ทำไมคุณไม่เตือนเราว่ามีบุคคลสำคัญเช่นนี้ เมื่อเห็นว่านักเรียนสองคนในชั้นเรียนหวาดกลัวมากหลี่ควายเอียนจึงอยากจะยื่นมือออกเพื่อแสดงความสิ้นหวังไม่ใช่เรื่องของฉันฉันเตือนคุณแล้วแต่คุณไม่ได้สังเกต นอกจากนี้หลี่ควายเอียนยังเป็นคนขี้ขลาด ดังนั้นเขาจะกลัวเมื่อเห็นหุ่นยนต์ ทำไมหลินเฮาและซี่ถึงดูเหมือนกลัวหุ่นยนต์มากกว่าคนขี้ขลาดคนนี้หลี่ควายเอียนยกแว่นตาขึ้นและแสดงความสงสัยบางอย่าง เรื่องไร้สาระเขาไม่กลัวหรือหลินเฮารู้สึกกังวลเขาไม่ใช่หัวหน้าอยู่ ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าคิดเกี่ยวกับการผ่าตัดระบบประสาทที่ท้าทายเพื่อไม่ให้พ่ายแพ้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากมุ่งเป้าไปที่การผ่าตัดหัวใจและทรวงอก ถ้าหุ่นยนต์ไม่ถูกใจอนาคตเธอจะเข้าผ่าตัดหัวใจได้อย่างไร ทำไมซี่ถึงกลัวหุ่นยนต์ดูเหมือนว่าไม่มีใครไม่กลัวหุ่นยนต์หากไม่มีการสัมผัสของมนุษย์ ดูซ่งซู่หลินอัจฉริยะผู้ยิ่งใหญ่ในเป่ยตู้ที่ไม่อยู่ในใจตอนที่เขาย่อคอเมื่อพบกับหุ่นยนต์ อย่าลืมหน้ากากออกซิเจน ฟู่ซินเอียงพูดดังๆเพื่อเตือนหมอหนุ่มสองสามคนถัดไปว่าอย่าลืมสิ่งที่พวกเขาทำเพราะเขามา หลินเฮารีบหยิบหน้ากากช่วยหายใจขึ้นมาแล้วสวมไว้ที่ปากเล็กของเด็กอีกครั้งและเชื่อมต่อถุงออกซิเจนเพื่อส่งออกซิเจนไปยังเด็ก เสียงร้องไห้ของเด็กอยู่ที่นั่นแต่เสียงร้องนั้นเบาเหมือนลูกแกะไร้เดียงสาที่น่าสงสาร สุดท้ายก็เป็นทารกที่ค่อนข้างอ่อนแอและจำเป็นต้องสูดออกซิเจนเข้าไปต่อไป ซี่หวันหญิงคว้าผ้านวมหนาๆข้างตัวเธอแล้วพันร่างกายของเด็กให้อบอุ่น และปรับทิศทางของโคมไฟดวงเหล็กที่เครื่องทำความร้อนด้านข้างเพื่อให้แน่ใจว่าอุณหภูมิโดยรอบๆตัวเด็ก ซ่งซูหลินถอดถุงมือแล้วหายใจเข้า อย่างไรก็ตามเมื่อเจ้านายอยู่ที่นี่ถึงตาของเจ้านายเขาสามารถถอยออกไปและขี้เกียจได้ อัจฉริยะแห่งไปตู้ดูรับฉายาว่าแมวขี้เกียจตัวใหญ่จากหวงต้าเซี่ยฟู่ซินเอียงคิดกับตัวเองมีเพียงเกาหยง ซึ่งเป็นสุภาพบุรุษที่มีอัธยาศัยดีอย่างยิ่งเท่านั้นที่อยากจะคุ้นเคยกับคนแบบนี้ถ้าเป็นเขาคงได้รับการศึกษามานานแล้ว สไตล์ผู้นำของเกาหยงแตกต่างไปจากเขาอย่างสิ้นเชิง ฟู่ซินเอียงสวมหูฟังและที่อุดหูแล้วขึ้นไปเพื่อฟังหัวใจและปอดของเด็กหลังจากฟังได้สักพักเขาก็ถอดที่อุดหูออกแล้วพูดกับคนหนุ่มสาวสองสามคนว่า คุณควรพาเด็กกลับไปโรงพยาบาลก่อนคุณหมอหวงแผนกทารกแรกเกิดควรติดต่อไว้ล่วงหน้า ดูเหมือนว่าอาจารย์คิดว่าสถานการณ์คลี่คลายแล้วและถึงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเขาที่จะย้ายไปโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด ส่วนสาเหตุที่แพทย์ทารกแรกเกิดไม่มาด้วยอาจเป็นเพราะเขาคิดว่ามีบอสใหญ่อยู่ในที่เกิดเหตุ และถ้ามาคนเดียวคงไม่มีประโยชน์อะไรมากนักจะเห็นได้ว่าแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ในแผนกทารกแรกเกิดคืนนี้มีทักษะปานกลาง 99% ของทารกแรกเกิดจะไม่ได้รับการใส่ท่อช่วยหายใจเมื่อพวกเขามาพวกเขาก็ทำได้แค่ยืนดูเท่านั้นอาจเป็นเพียงแพทย์ที่รักษาในโรงพยาบาลมีอายุน้อย พี่หลัวและอาจารย์เนี่ยไม่อยู่ในโรงพยาบาลมีคนแจ้งแล้วแต่ต้องรอก่อนครับ คนหนุ่มสาวหลายคนเข้าใจคำแนะนำของฟู่ซินเอียง ซี่หวันหญิงอุ้มเด็กขึ้นมาและมองไปที่ห้องที่พี่สาวลีอยู่ตอนที่เธอจากไปหัวใจของเธอก็สั่นไหวในทันที ไม่ต้องกลัวพี่อาวุโสเกาอยู่ที่นี่ตอนนี้อาจารย์ฟู่ก็มาด้วย ด้วยความตั้งใจแน่วแน่เธอจึงรีบเดินผ่านประตูที่เพื่อนร่วมชั้นเปิดไว้และเดินตรงลงบันไดไป หลินเฮาถือหน้ากากช่วยหายใจและถุงออกซิเจนของเด็กตลอดกระบวนการ ซ่งซูหลินตามมา ประตูรถพยาบาลเปิดรอผู้ป่วยลงมาชั้นล่างในตอนเช้า หลายคนพาเด็กไปที่รถพยาบาลรถพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลแล้วขับกลับไปรับแม่ เมื่อเห็นว่าเด็กคนนั้นไปแล้วฟู่ซินเอียงจึงไปที่ห้องที่มีคนไข้อีกคนอยู่หลังจากเข้าไปแล้ว เธอเห็นฉากหนึ่งที่ดูเหมือนจะเปิดสนามรบแห่งที่สองขึ้นมา เลือดที่หวงจื้อเหลยนำมานั้นวางสายไป เนื่องจากมารดาเป็นลมหมดสติปัญหาอัตราการเต้นของหัวใจการหดตัวไม่ควรแรงเกินไปการคลอดบุตรจะกลายเป็นปัญหา หมอทั้งถอนหายใจอย่างกังวลตู้ไห่เว่ยอาศัยประสบการณ์ของเขาอย่างใจเย็นเพื่อช่วยให้แม่ดึงรกออกมาอย่างช้าๆโดยหลีกเลี่ยงสิ่งตกค้างจากรกให้มากที่สุด เพื่อป้องกันไม่ให้เลือดออกรุนแรงควรทำถุงเลือดก่อน ลี่เฉิงหยวนซึ่งคอยติดตามอัตราการเต้นของหัวใจของผู้เป็นแม่หันศีรษะของเขาเป็นครั้งคราวและจ้องมองที่ข้อมูลเครื่องมือ ความดันโลหิตตอนนี้อยู่ที่ 90 และ 60 รายงานพยาบาลที่วัดความดันโลหิตคนไข้อีกครั้ง เกาหยงเหยียดมือออกแล้วลูบหน้าผากของแม่ระหว่างคิ้วเพื่อคลายความกังวล เกาหยงลูกของฉันเป็นยังไงบ้าง หลี่เสี่ยวปิงที่กำลังสับสนไม่ลืมที่จะถามผู้คนเกี่ยวกับอาการของเด็ก เกาหยงกล่าวว่า คุณไม่ได้บอกว่าคุณเชื่อใจเธอหรือคำพูดนั้นพูดออกมาเพียงลำพังและพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้นำกลับคืนมาหลี่เสี่ยวปิงยิ้มอย่างขมขื่นพูดถึงเขา คุณชอบเธอหรือเปล่า เขาไม่โปรดปรานใครที่เธอสามารถโปรดปรานได้เธอทำงานหนักที่สุดหลังจากช่วยเหลือที่นี่แล้วเธอก็วิ่งออกไปช่วยเด็กคนนั้นเกาหยงถอนหายใจในใจหลี่เสี่ยวปิงพูดกับเขา ในอนาคตถ้าคุณ เอาหน้าอย่าเลยเกาหยงทนไม่ไหวอีกต่อไปเขาจ้องมองเธอแล้วบอกให้เธอหยุดพูดเพราะกลัวว่าปากอีกาของเธอจะสาปแช่งได้สำเร็จ ฟู่ซินเอียงยืนอยู่ข้างเครื่องกระตุ้นหัวใจและติดตามตัวเลข เมื่อเห็นเขามาถึงลีเฉิงหยวนจึงรายงานว่า หลังจากที่ด็อกเตอร์ตู้บอกว่าไม่เป็นไร เขาก็ให้ต้าหลงซึ่งเติมน้ำตาลไว้ 5% แก่เธอ ผมอยากจะให้เซดิลันแก่เธอ แต่ด็อกเตอร์เกาบอกว่ามันอาจไม่เหมาะ อาการเครียดกลัวก่อนกระตุ้น มีเกาหยงอยู่ที่นั่นปลอดภัยกว่าฟู่ซินเอียงสัมผัสชีพจรของผู้ป่วยด้วยนิ้วของเขาและไม่ได้เปลี่ยนยา ขณะนี้อัตราการเต้นของหัวใจของผู้ป่วยค่อนข้างคงที่หลังจากแผนกสูติศาสตร์เสร็จแล้วก็จะถูกย้ายไปยังพื้นที่แผนกหัวใจเพื่อเฝ้าติดตาม ลีเฉิงหยวนคิดว่าซูฮุยชางยังทำการผ่าตัดไม่เสร็จอีกหรือ ประมาณว่ายังไม่มีใครมาเลยหากศัลยแพทย์ทำการผ่าตัดไม่เสร็จฟู่ซินเอียงจะไม่ยอมให้คนอื่นแจ้งซูฮุยชาง ส่งเด็กไปที่แผนกกุมารเวชศาสตร์แล้วเจ้าหน้าที่การแพทย์กุมารแพทย์จะทำหน้าที่แทน ซี่หวันหญิงไม่กล้าที่จะจากไปเธอสัญญากับพี่สาวหลี่ว่าจะปกป้องเด็กและรอให้พี่ซูมาหาเด็กที่อยู่เคียงข้างเธอ หลินเฮาและหลี่ควายเอียนอยู่ที่นี่เพื่อติดตามเธอเพื่อปกป้องเด็ก หลังจากย้ายเด็กแล้วซ่งซูหลินก็กลับไปที่แผนกศัลยกรรมประสาทของเขา หลังจากรอสักพักพี่ใหญ่ซูก็ยังไม่มาถึงครูเรนในชั้นเรียนรีบไปโรงพยาบาลก่อน ว่ากันว่าภรรยาของเพื่อนร่วมชั้นเก่ามีการคลอดบุตรกระทันหันซึ่งเป็นข่าวใหญ่ที่ทำให้โลกแตก รันชงต้าที่กำลังรับประทานอาหารนอกบ้านดูสับสนเขานั่งแท็กซี่และมุ่งหน้ากลับไปที่โรงพยาบาลระหว่างทางเขาได้คุยกับเกาหยงทางโทรศัพท์หลี่เสี่ยวปิงเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งที่ทุกคนคำนึงถึงเป็นอันดับแรกคือความปลอดภัยของผู้ใหญ่ สถานการณ์โอเคเราจะติดตามเธออยู่ที่นี่หากไม่มีเลือดออกมากและอัตราการเต้นของหัวใจคงที่เราจะส่งเธอกลับไปที่โรงพยาบาล ฟู่ซินเอียงบอกว่าเธอควรได้รับการตรวจสอบจากแผนกศัลยกรรมหัวใจจากนั้นแผนกสูติศาสตร์จะลงมาปรึกษา เกาหยงกล่าว หุยชางรู้หรือไม่ รันชงต้าถามอีกครั้ง เขาไม่ควรลงจากโต๊ะผ่าตัดเร็วขนาดนี้ เกาหยงกล่าวว่า เมื่อฉันออกจากห้องผ่าตัดการผ่าตัดของเขาเพิ่งเริ่มต้นขึ้น การผ่าตัดหัวใจและทรวงอกฉุกเฉินจะใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงซึ่งนานกว่าเวลาที่ผู้หญิงใช้ในการคลอดบุตรหลังจากการคลอดระยะที่2มาก ลีเสี่ยวปิงคลอดกระทันหันและปากมดลูกก็เปิดเต็มที่ ใช่ โอ้พระเจ้าใครบอกคุณล่ะเธอเรียกคุณให้ช่วยเองหรือ หญิงหญิงมาที่นี่เพื่อติดตามเธอ รันชงต้าลูบหัวและได้ยินว่าเป็นนักเรียนหญิงในชั้นเรียนของเขาที่อยู่ในที่เกิดเหตุเขารู้สึกภูมิใจเล็กน้อยในฐานะครูแต่ก็กังวลเล็กน้อยโดยธรรมชาติ ตอนนี้ฉันไปบ้านคุณเพื่อไปพบเสี่ยวปิง ไม่คุณต้องไปโรงพยาบาลเพื่อดูเด็กก่อน เด็กถูกส่งไปโรงพยาบาลแล้วหรือ รันชงต้าจำได้ทันทีว่าอาจมีลูกอีกคน หลังคลอดเขาจะถูกส่งไปยังโรงพยาบาลแน่นอน เกาหยงบอกว่าเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูด ส่งไป NICU หรือ ใช่ เด็กเป็นยังไงบ้าง คุณถามหญิงหญิงโรงพยาบาลที่เธอพาเด็กไป รันชงต้าวิ่งขึ้นบันไดไปยัง NICU ของกุมารเวชศาสตร์และเห็นเด็กในชั้นเรียน3คนในชั้นเรียนของเขาล้อมรอบตู้ฟักอย่างเรียบร้อย ในขณะที่สังเกตสถานการณ์ของเด็กๆเพื่อนร่วมชั้นหลายคนคุยกันเงียบๆในขณะที่ครูและผู้อาวุโสไม่อยู่ ฉันรู้สึกว่าผมของเขาหนาและเป็นสีดำและจมูกของเขาก็เหมือนพี่สาวลี่มากกว่าพี่ซูฉันไม่รู้ว่าเมื่อลืมตาขึ้นมาจะเป็นอย่างไร ลีควายเอียนแสดงความเห็นอย่างจริงใจว่าลักษณะใบหน้าของทารกนั้นสืบทอดทางพันธุกรรมของพ่อแม่ของเขา ทารกแรกเกิดต้องใช้เวลาในการลืมตาหลังคลอดเพื่อปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมโดยรอบ ว่ากันว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของจิตวิญญาณของบุคคลและดวงตามีความสำคัญมากต่อรูปลักษณ์ของบุคคล เมื่อเด็กคนนี้ลืมตาขึ้นเขาอาจกลายเป็นอีกคนไม่เหมือนพี่สาวหลี่และพี่ซูมันเหมือนกับความรู้สึกเป็นคนละคน เมื่อหมอสวมหน้ากากอนามัยบนโต๊ะผ่าตัดโดยเหลือเพียงดวงตาของเขาเท่านั้น หลินเฮาคว้าคางของเขาแล้วคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าเสี่ยววาซีลืมตาขึ้น ถ้าเขาดูเหมือนพี่ชายซูเขาก็อาจจะเป็นเหมือนพี่สาวหลี่เช่นกันพี่ซูไม่หล่อมากและใบหน้าของซิสเตอร์หลี่ก็ได้รับการยอมรับว่ากลมและสวยงามและดวงตาของเธอก็ดูดีเช่นกัน หญิงหญิงคุณคิดว่าไง หลี่ควายเอียนถามซี่เกี่ยวกับความคิดเห็นของเขาซี่มีความสามารถบางทีคุณอาจเห็นล่วงหน้าได้ว่าเด็กคนนี้เหมือนพ่อหรือเหมือนแม่มากกว่า ซี่หวันหญิงดูประหลาดใจที่นักเรียนจะสนใจคำถามนี้และกล่าวว่า ปัจจัยโดยกำเนิดมีอยู่จริง แต่สำหรับบุคคลแล้วปัจจัยที่ได้มานั้นสำคัญกว่า ความหมายของนักเรียนซี่คนนี้ต้องไตร่ตรองอย่างรอบคอบความหมายอื่นคือไม่สำคัญว่าเด็กจะโตขึ้นอย่างไรสิ่งสำคัญกว่าคือคุณธรรมความรู้และอื่นๆขอบคุณสำหรับการคิดอย่างมีเหตุผลเช่นเคยหลินเฮาและหลี่ควายเอียนพูดไม่ออก รันชงต้าเข้ามาใกล้และกระแอมสองครั้ง นักเรียนทั้งสามคนหันไปหาที่ปรึกษาและเมื่อพวกเขาตกใจทุกคนก็ตะโกนว่า คุณรันคุณกำลังบุกค้นอยู่หรือเปล่า ไอ้สารเลวพวกนี้ทีละคนพูดคุยกับเขาอย่างเปิดเผยมากขึ้นเรื่อยๆรันชงต้ากวาดทั้งสามคนแล้วพูดว่า คุณกำลังประเมินลูกของพี่ชายและพี่สาวของคุณลับหลังระวังกำแพงจะมีหู ผมไม่กล้าทั้งสามโบกมือให้ที่ปรึกษาผมไม่ได้พูดจาไม่ดีเกี่ยวกับพี่ๆและลูกของพวกเขา นอกจากนี้เขาไม่เชื่อว่าที่ปรึกษาจะไม่สนใจว่าลูกจะเหมือนพ่อหรือแม่ รันชงต้าที่สังเกตเห็นลูกของเพื่อนร่วมชั้นเก่าของเขาใกล้กับตู้อบ อ้อดูเหมือนว่าเด็กคนนี้จะต้องทนทุกข์ทรมานมากเมื่อเขาออกมาผิวหนังอยู่ในสภาพขาดออกซิเจนและเขาสูดดมออกซิเจนอย่างน่าสมเพชถามอีกครั้งโดยบอกว่าเคยสูดน้ำคร่ำมาก่อนกลัวจะทำให้อักเสบและมีไข้ หมออยู่ไหนครับ รันชงต้าเงยหน้าขึ้นแล้วถามโดยอยากถามความคิดเห็นทางวิชาชีพของกุมารแพทย์ ซี่หวันหญิงบอกครูรัน คุณเนี่ยกำลังเดินทางกลับฉันก็เลยโทรหาหมอที่ปฏิบัติหน้าที่ก่อน เพื่อสั่งให้หมอใส่เซฟาโลสปอรินที่เด็กก่อน เมื่อเห็นว่าเด็กกินยาทันเวลารันชงต้าก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อย ด้วยเสียงพูดพล่ามประตูของ NICU ก็ถูกผลักเปิดออกและมีคนเข้ามาทางรอยแตกของประตูคนสองคนที่เข้ามาสวมชุดคลุมและรองเท้าแต่แบบใช้แล้วทิ้งและเห็นบางคนคุยกัน รันชงต้าอยู่ที่นี่ซูหุยชางแจ้งให้เขาทราบหรือไม่ เสียงนี้ฟังดูเหมือนพี่เก่าเพื่อนร่วมชั้นทั้งสามเดินตามครูหรันไปมองย้อนกลับไปและเห็นร่างของพี่ชายสองคนเป็นพี่เก่าและพี่เต๋าจริงๆรันชงต้ากระพริบตาโดยไม่คาดคิดทำไมสองคนนี้ถึงมาอยู่ที่นี่ ทำไมเราจะมาไม่ได้ เกาซูเฉิงพูดอย่างจริงจังว่า กันว่าหลี่เสี่ยวปิงกำลังจะตายในบ้านของเกาหยงเราจะไม่มาหรือผู้อาวุโสในชั้นปีที่8ไม่เย็นชาโหดเหี้ยมมันจะปรากฏอย่างแน่นอนเมื่อควรปรากฏ ซี่หวันหญิงและเพื่อนร่วมชั้นอีกสองคนตกใจมาก ข่าวลือน่ากลัวมากว่าบ้านพี่เกากำลังจะกลายเป็นบ้านผีสิงไม่น่าแปลกใจเลยที่พี่เกาวิ่งกลับบ้านอย่างรวดเร็ว รันชงต้าปิดหน้าและรู้สึกเสียใจต่อเกาหยงในใจ อาการของเด็กเป็นยังไงบ้าง เต๋าจือจี้สังเกตอาการของเด็กในตู้อบดวงตาของเขาที่ยิ้มแย้มอยู่เสมอเริ่มดูจริงจังเล็กน้อยจึงถามว่า คุณมีไข้หรือเปล่า สูตรน้ำคร่ำกุมารแพทย์ให้ยาเซฟาโลสปอรินแก่เขา รันชงต้ากล่าว เกาจูเฉิงเฝ้าดูสถานการณ์ของเด็กแล้วพูดว่า เป็นเด็กชายหรือเด็กหญิง เด็กห่อผ้าอ้อมและไม่สามารถระบุเพศได้ระยะหนึ่ง รันชงต้าถามนักเรียนหลายคนว่า เด็กชายหรือเด็กหญิง นักเรียนทั้งสามคนคิดกับตัวเองครูวิพากษ์วิจารณ์พวกเขาเรื่องซุบซิบแต่กลับกลายเป็นว่าอยากรู้อยากเห็นมากกว่า พวกเขาอย่างน้อยเมื่อพวกเขาช่วยเด็กพวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าเด็กจะเป็นเด็กชายหรือเด็กหญิง ทำไมไม่พูดล่ะ รันชงต้าถามพวกเขาว่าดวงตาเล็กๆทั้งสามที่เงียบงันหมายถึงอะไร มีเสียงหัวเราะในที่เกิดเหตุทุกคนมองไปและเห็นเต๋าจือจี้ยิ้ม ทำไมพระพุทธเจ้าองค์นี้จึงทรงยิ้มอย่างลึกลับรันชงต้าและเกาจูเฉิงคิด คุณเก็บไว้คนเดียวหรือ เต๋าจือจี้เงยหน้าขึ้นแล้วถามน้องสาว ดวงตาของพี่เต๋ายิ้มแต่ยิ่งเขาหัวเราะมากเท่าไรเขาก็ยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเท่านั้นซี่หวันหญิงพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า ไม่ ใครช่วยเด็กร่วมกับคุณ เต๋าจือจี้กล่าวอย่างอบอุ่น นั่นหมอซ่ง รันชงต้าและเกาซูเฉิงรู้ว่าซ่งซูหลินอยู่ที่นั่นในเวลานั้นดูเหมือนว่าเต๋าจือจี้จะหัวเราะกับสิ่งนี้นี่คือเหตุผลว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ความทะเยอทะยานของภาวะขาดออกซิเจนในทารกแรกเกิดอาจเป็นน้ำคร่ำและอาการสำลักมีโคเนียม การอุดตันของทางเดินหายใจจะเหมือนกันในเด็กและผู้ใหญ่และเป็นภาวะฉุกเฉินทางคลินิกที่สร้างปัญหาอย่างมากสำหรับแพทย์ หากจัดการไม่ทันหรือจัดการไม่ถูกต้องจะนำไปสู่ความตาย ดวงตาของพี่เต๋าเฉียบคมจริงๆและเด็กสามารถเดาได้ว่าเหตุฉุกเฉินในขณะนั้นมีความเร่งด่วนและอันตรายเพียงใด ถ้าไม่ใช่เพราะซ่งซูหลินและซี่ในที่เกิดเหตุคงเป็นปัญหาใหญ่อย่างแน่นอน หลินเฮาและหลี่ควายเอียนนึกถึงการแทรกแบบตาบอดในเวลานั้นทันทีโดยคิดว่าซี่และคนอื่นๆมีความกล้าหาญ การเสี่ยงไม่ใช่สิ่งที่แพทย์คนไหนกล้าทำถ้าเขาไม่มีเทคโนโลยีอยู่ในหัวใจและมือของเขาเขาจะกลัวถ้าหลินเฮาบีบถุงหายใจดีมาก เกาจูเฉิงเห็นด้วย เมื่อมองย้อนกลับไปหลี่เสี่ยวปิงและซูฮุยชางต้องขอบคุณพวกเขา หญิงหญิงหมอซ่งอยู่ไหน เต๋าจือจี้ถามน้องสาวอีกครั้ง พี่เต๋าคำถามนี้ฉลาดแกมโกงมากขึ้นเรื่อยๆหนังศีรษะของซี่หวันหญิงชาเธอไม่กล้าโกหกและพูดว่า ด็อกเตอร์ซ่งกลับไปที่แผนกของเขา คุณคิดว่าเขาทำอะไร หมอซ่งรู้สึกเหนื่อยมากจนอาจจะมองหาที่นอนเหมือนแมวเมื่อกลับมาที่แผนกซี่หวันหญิงสามารถคิดเรื่องนี้ได้ เธอเดาไม่ผิดหรอกหวงจื้อเลยกลับไปที่โรงพยาบาลก่อนเปิดประตูห้องทำงานของพี่ชายเก่าและบังเอิญพบว่า ซ่งแมวขี้เกียจกำลังกรนอยู่ใต้ผ้าห่มบนโซฟา คนนี้ใครๆก็รู้ว่าเขาจะกลายเป็นผู้ชายตัวใหญ่ในอนาคตแต่คำพูดและการกระทำของเขายังเด็กอยู่เสมอและเขาก็หลับไปจริงๆหวงจื้อเหลยเช็ดคิ้วด้วยมือของเขาขมวดคิ้วและมองไปที่แมวขี้เกียจและไม่พูดอะไรเลย รุ่นพี่เป็นคนดีมากแม้ว่าปากของเขาจะจัดแต่ซ่งซูหลินก็รู้ดี โดยไม่เห็นมันหวงจื้อเหลยก็ก้าวขึ้นมาช่วยเขาดึงผ้าห่มที่ตกลงบนพื้นขึ้นมาแล้วคลุมเขาไว้ คืนนี้งานหนักสำหรับซ่งแมวตัวนี้ คุณไม่เหนื่อยหรือหญิงหญิง หลังจากได้รับประโยคนี้จากพี่เต๋าซี่หวันหญิงก็ไม่กล้าอ้างว่าเธอไม่เหนื่อย ไม่เป็นไร คุณหมอซ่งยังเป็นอัมพาตจากความเหนื่อยล้าจะไม่เหนื่อยได้อย่างไร หญิงหญิง รอยยิ้มในดวงตาของเต๋าจือจี้นั้นอ่อนโยนและเขาไม่ต้องการรุนแรงเกินไปในเวลาเดียวกันเขาต้องชี้ให้เห็นและพูดกับเธอว่า ผมจะไม่พูดถึงคุณรอให้พี่เกาพี่ชายของคุณกลับมาและพูดคุยเกี่ยวกับคุณ ไม่จำเป็นต้องให้เกาหยงกลับมาพูดเมื่อตระหนักถึงสิ่งนี้หรันชงต้าในฐานะครูจึงขับไล่นักเรียนทั้งสามกลับไปนอน ไปพวกคุณกลับไปที่หอพัก อาจารย์หรัน เพื่อนร่วมชั้นหลายคนต้องการรอจนกว่าพี่ซูจะมาและปกป้องเด็กจนกว่าพี่ชายและพี่สาวจะมา ผมมาที่นี่เพื่อแทนที่คุณยังอธิบายได้ไม่พออีกหรือ หรันชงต้าเลิกคิ้วที่นักเรียนทั้งสามคนแล้วพูด เพื่อนร่วมชั้นทั้งสามคนไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้และต้องการดูการติดตามผล เสียงกริ่งโทรศัพท์ดังขึ้นหรันชงต้าได้รับโทรศัพท์โดยบอกว่าซูหุยชางเพื่อนร่วมชั้นเก่าได้ออกมาจากห้องผ่าตัดหลังการผ่าตัดและได้รู้ว่าภรรยาและลูกของเขาประสบอุบัติเหตุระหว่างเขาไม่อยู่และขาของเขาก็อ่อนแรง เมื่อได้ยินสิ่งนี้คนกลุ่มหนึ่งที่กำลังดูแลเด็กๆในแผนกกุมารเวชจึงหันไปหาลีเสี่ยวปิงที่แผนกหัวใจบนชั้น8แค่ทิ้งลูกไว้คนเดียวที่นี่ก็รู้สึกเหงาแล้ว หมอหลัว พยาบาลก็โทรมา ราวกับว่าเนี่ยเจียหมินกุมารแพทย์ยังไม่มาถึงหลัวจิงหมิงมาถึงก่อน เขารีบกลับจากบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าและเข้า NICU เมื่อเขาเห็นพี่น้องหลายคนที่นี่ หลัวจิงหมิงหยิบหูฟังออกมาพยักหน้าให้ทุกคนแล้วอธิบายอย่างจริงจัง คุณเนี่ยแค่มีงานทำอาจจะมาสาย ฉันจะไปก่อนดูสิหลังจากทารก เอาละเด็กจะถูกส่งมอบให้คุณก่อนเราขึ้นไปชั้นบนไปหาพ่อแม่ของเด็กกันเถอะ รันชงต้าปรบมือบนไหล่ของเขาแล้วพูดว่า เป็นลูกของน้องชายที่ต้องดูแลอย่างสุดกำลังหลัวจิงหมิงตกลงว่าจะไม่มีปัญหาอะไร จึงนำเวชระเบียนของเด็กที่แพทย์ประจำหน้าที่ส่งมาแล้วถามว่า ใครอยู่ที่นั่นบ้างระหว่างการช่วยชีวิต นักเรียนทั้งสามคนยกมือขึ้น หลัวจิงหมิงมองไปที่ทั้งสามคนสายตาของเขามองไปที่ซี่หวันหญิงน้องสาวตัวน้อย จากนั้นเขาก็ก้มศีรษะลงเพื่อตรวจสอบเวชระเบียนเขาไม่ได้ขมวดคิ้ว และเขาอาจจะสัมผัสได้ถึงสถานการณ์ที่เด็กคนนี้ต้องเผชิญใส่เวชระเบียนแล้วหยิบหูฟังเพื่อฟังหัวใจและปอดของเด็ก โดยพื้นฐานแล้วคำแนะนำของเนี่ยเจียหมินทางโทรศัพท์ไม่ผิดอย่างแน่นอน คนอื่นไม่ได้ยินเขาพูดอะไรอีกในขณะนี้และอันซินก็มอบเด็กให้เขาแล้วรีบไปที่ชั้น 8เมื่อเห็นว่าที่ปรึกษาดูเหมือนจะลืมทั้ง3คนไปแล้วซี่หวันหญิงและเพื่อนร่วมชั้นของเธอเดินตามหลังครูและพี่ชายอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เข้ามาในแผนกหัวใจฉันเห็นคนจำนวนมากอัดแน่นอยู่ที่ทางเดินของแผนก ดังที่พี่เกาพูดข่าวดังกล่าวระเบิดแรงจนหลายคนตกใจที่ต้องกลับไปโรงพยาบาลเรากังวลเป็นพิเศษเกี่ยวกับความปลอดภัยของแม่ที่เป็นเพื่อนร่วมงาน ตอนนี้สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือไต้หลงหงและฟู่ซินเอียงเผชิญหน้ากันพร้อมคำขอที่สมเหตุสมผล ปล่อยให้เธอย้ายไปห้อง ICU ของเราเราจะดูแลเธอได้ ไม่ฟู่ซินเอียงปฏิเสธ ปัญหาหลักของระยะหลังคลอดคือหัวใจต้องการการดูแลของแพทย์โรคหัวใจ ขณะนี้ยังไม่มีความล้มเหลวของระบบใดๆดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องไปที่ห้อง ICU คนอื่นๆมองไปที่ใบหน้าที่เย็นชาของฟู่ซินเอียงโดยสงสัยว่าโหมดการคิดของหุ่นยนต์ของเขาจะไม่คำนึงถึงปัจจัยอื่นๆของมนุษย์หรือไม่ เหตุผลที่ไต้หลงหงให้คำแนะนำนี้ก็คือจำนวนพยาบาลในเตียง ICU มีจำนวนมากและไม่จำเป็นต้องมีสมาชิกในครอบครัวคอยติดตามผู้ป่วย ด้วยวิธีนี้ซูฮุยชางจึงปล่อยให้หลี่เสี่ยวปิงอยู่กับทีมงานมืออาชีพของ ICU เพื่อดูแลโดยไม่ต้องกังวล คุณต้องรู้ว่าซูฮุยชางและคู่รักเป่ยเปียวไม่มีญาติคนอื่นในเมืองหลวงซึ่งหมายความว่าไม่มีใครสามารถแทนที่ซูฮุยชางให้มาโรงพยาบาลเพื่อช่วยดูแลแม่และเด็กได้ ฟู่ซินเอียงจะไม่คำนึงถึงสิ่งเหล่านี้เขาเพียงแต่คิดว่าอาการของผู้ป่วยคือแพทย์โรคหัวใจและไม่ควรทิ้งเตียง ICU อันมีค่าให้กับผู้ป่วยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ คาดว่าจะไม่ได้รับการอนุมัติจากหุ่นยนต์